คุณผู้ชมครับ วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ผมในฐานะตัวแทนของคุณผู้ชม ที่รับชมรายการตะกรุดโทนธรรมชัย ผ่านทางช่องทีวีกูรูเทเลวิชัน PSI 68 นะครับที่รับชมกันอยู่ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็มีการเช่าบูชาตะกรุดโทนธรรมชัย รุ่นพลิกชีวิตใหม่ ผ่านทางรายการอยู่เป็นประจำ วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ผมจะเป็นตัวแทนของคุณผู้ชม นำปัจจัยบางส่วนจากการเช่าบูชาตะกรุดโทนนะครับนำมามอบให้กับหลวงพ่อครูบาธรรมชัย เพื่อสมทบทุนร่วมกับท่านในการนำปัจจัยทั้งหมด มอบแด่โรงพยาบาลจังหวัดน่าน ในเดือนพฤศจิกายน ปลายปีที่จะถึงนี้นะครับ โอกาสนี้ผมขอถือโอกาสใช้ป้ายนี้นะครับ เป็นตัวแทนของปัจจัยที่จะมอบให้กับ หลวงพ่อครูบาธรรมชัยณโอกาสนี้ครับ
ขอเจริญสุข อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ที่มีความศรัทธาเต็มเปี่ยม ได้เข้ามาบูชาตะกรุดโทนธรรมชัย รุ่นพลิกชีวิต บัดนี้อาตมาภาพเจ้าสำนักสงฆ์ธรรมชัย ตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่าน ขอขอบคุณญาติโยมทั้งหลายที่ได้เช่าตะกรุดโทนธรรมชัย เพื่อจะนำปัจจัย มอบหมายให้แก่โรงพยาบาลน่าน เพื่อจะจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ มอบให้แก่โรงพยาบาลน่านวันที่ 15 เดือนพฤศจิกา พ.ศ. ศักราช 2558 เวลาบ่ายโมง
ครับแล้วก็หลวงพ่อครูบาธรรมชัยท่านก็ได้รับปัจจัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับณโอกาสนี้ผมก็อยากให้หลวงพ่อท่านได้ให้สิทธิ์ให้พรกับญาติโยมที่เช่าบูชาตะกรุดโทนธรรมชัยไปแล้วครับ
สุดท้ายนี้อาตมาภาพ ก็จะให้พรแด่อุบาสกอุบาสิกาผู้ใจบุญทั้งหลาย ที่ได้เข้ามาบูชาตะกรุดโทนธรรมชัย รุ่นพลิกชีวิต ของช่องรายการ กูรู 68 หรือจะเข้าไปเช่าที่ สำนักสงฆ์ธรรมชัย ตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่าน บัดนี้ข้าพเจ้าเจ้าสำนักสงฆ์ธรรมชัยขอ อวยพรให้อุบาสกอุบาสิกาที่ผู้เช่าตะกรุดโทนธรรมชัยไป รุ่น พลิกชีวิต ขอมีแต่ความสุข ความเจริญ ขอมีแต่ความมั่งมีสีสุข ขอมีแต่ความการค้าการขาย ให้มีความมุ่งมั่นนะ ให้กิจการทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ปกปักรักษาญาติโยมที่เข้ามาเช่า ขอให้มั่งมีสีสุขมีได้มีอีก มีความเจริญรุ่งเรือง อาอุมามาอุมามาอุอุอุมาอุอุมา ขอเจริญรุ่งเรืองปิยะมะมะหุตุขอเจริญรุ่งเรืองมีความเจริญก้าวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างเทอญ
สาธุ เอาละครับก็อยากให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับว่าตะกรุดโทนธรรมชัยรุ่นพลิกชีวิตใหม่ที่เช่าบูชาผ่านทางรายการตะกรุดโทนธรรมชัยทางช่องกูรูเทเลวิชัน PSI 68 นั้นเป็นของแท้แน่นอนและปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ถึงมือหลวงพ่อและโรงพยาบาลจังหวัดน่านแน่นอนครับ